เอาละครับกลับมาอยู่ผมในการเฟิร์สสกิต์นฮีเราอยู่ในเกม Prince of Persia เจ้าพาร์ทที่แล้วที่รอจากการเฟิร์สไทาการทั้ง4ทิศโดยที่ยังไม่เก็บนไรซีลเลยเลยเพราะงั้นเราจะต่อไปที่จัดการเอาชีวิตน,นะฮะเพราะเราหมันไส้เราเลยยังไม่เก็บนไรซีนะหมันไส้เอาชิมิตเจ๊ช่ออไวไม่มีเลยเฉลินตัวเขียนแล้วไม่งาน ใช่ใน,นต้องใช้แดงก,กับเขียวอ๋อสมลลสายของโบโตมันใช้สีฟ้ากับอะไรวะห่ฟ้ากับเขียวเหมนก่าจะง่ายกว่าไอ้คอมคิว I guess it's time to find out if hmm. you really are immortal. Life is not yours to take, but I should be able to Hey, I'm you. a legend. I'll live forever anyway. <laughs> wow, that sounded better in my head than out loud. <laughs> <laughs> ကြော်တယ် เราคง<ม>เป็นธรรม,มะ<ด>เราตามเขาไป <c oughs> จะไม่ง่ายนะถ้าเราต้องขาจนลมมึงเป็นหอดูดาวหรอโอ๊ย I will not die. die. Maybe. You die. Live forever. Uh, I should have a I not You to stay away from the edge. Maybe, but you won't live forever? <laughs> you told him. Yeah, how's that for immortality? Now, which one of us is going to live forever? chances like of that how did we hit that platform how did we get out of there alive no don't say it was our mas i was going to say i got lucky you got lucky hey Princess. i'm the one that brings you luck i'm the lucky one you lost a donkey's worth of gold fell into a celestial war and you still want to call yourself lucky i'm still alive ten years you you what about the alchemist did we kill him

แหมพาร์ทหนึงมาลุยแค่มอไม่ใช่เรืองไม่เชื่อไม่เชื่อยงไม่คยรู้เรืองขอไอตัวนี้ ตัวนี้น่าจะใช้กำลังอย่างเดียวไม่น่าพูดเยอะหม,มาลูกโอ้โได้ซูแน่นอนมารออย่าง เอลิก้าบอกกูเป็นทางไว้นีะอไอเอลิกาแม่งเล่นกูหลั้ยอเอลิกา้ามึงกวนตีนะฮ้ยแม่งเดินกลับมาที่เดิม Corruption again. Okay. What's up there? The Tower of araman has been, araman. been abandoned for a long time i've never seen what's inside oh, this is a great time for you to find oh. out <coughs> Okay, turn it. We did it. Hey, I did it. <laughs> I need more support. โอ้โหแม่งไม่ได้แค่สวยนะลึกนักจิบหายด่านมันเนี่ยไอเชียนตัวค,คอมกูไบกาเตอร์อออต่า r t h ุ t อี่ดี

place before he finds a way back up here? You, before he แต่ก็ดีนะเอาให้มันไปอยู่ขอบสนามแล้วก็ผักมันลงจบ Hey Armin This isn't your tower a n y m o r This is my tower This is my tower ฉันมีเว้าฉันไว้ฉกนมีเท้าฉันไวนถ้าอยู่ที่นี่ก็ทุกอย่างจะเป็นของเจ้า city. Let's save go your and ไปช่วยเมืองของเจ้ากันดีกว่ายิ้มกวนตีนเนี่ยนะอะไรวะหืมแทนลงแน่เก็บคนนี้ก่อนไองวะอ๋อ Hører oh. mm -hmm. คือปีนกบปีนกำเพื่อจะเอาทีลไลท์นไงเ,เไป Yep, what kind of light show? Mm, good time. That's oh. it. <laughs> <laughs>

It is dedicated to the women who rule here. Makes it yours. Oh. My, My father, father is still king. He speaks for the rulers. Okay. Up we go? Up we go? ผม่ละครับรอจังยถ้าคอ่ากมพยายามฝันด้วยแค่ฝันะ ไูกคนมันหนักหลไยแม่ต้องทำยังไงผักลงเอชก็ไม่ได้น่นคืออะไไม่รู้จักอไรมนะไม่ใกล้เคียงเลยต่อต่วเจ้ายังไม่แม่เจ้าเป็นคนที่เสี่ยงชีวิตเพื่อทำให้สิ่งที่ถูกแม่เจ้าต้องภูมิใจในตัวเจ้า Forget <polarization> it. <withdrawal> thank you. <congratulations> Don't thank me. Just up, Queenie. Shut up, no. You're doing a good job. Don't have you too. Don't. I just hope your mother doesn't find out about the tomb robbing and the priestesses. The donkeys and the you know, boys will be boys. You can hear me. อย่าลืมกดไลค์ซ like ับสไคร์และแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าอีก2ตัวอีก3อืมแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปเทมโปิลผมจ,จะเก็บไอ้พวกเนี้สามดานี้ให้หมดตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเก็บอันนี้2อ,อันนี้แล้วก็ของอัเคมิทให้ครบเนี่ยไองไม่เก็บอะไรเลยนี่เสียอ่ะอเคครับอย่าลืมกดไลค์ซ like ับสไคร์และแชร์ด้วยสำหรับตอนนี้ก่อน See you later